แค่หน้านิ่งไม่ได้หยิ่ง โมมนชนกเลิกหนุ่มนักธุรกิจ อวดหุ่นพักใจริมทะเล หลังเคยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง หลายคนมองว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอ แตกต่างกับบทบาทที่ได้รับในละครอย่างมากมาย เจ้าตัวเปิดเผยว่าความจริงโมเป็นคนขี้อาย ขี้อายมากๆ ขี้อายแบบไม่กล้าสบตา เจอคนเยอะๆเขินทำตัวไม่ถูก กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ จริงๆโมไม่ได้เป็นคนดุนะคะ โมแค่เป็นคนเฉยๆ โมเชื่อว่าทุกคนมันมีหลายมุมมองในชีวิต วันนี้เราอาจจะเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะเป็นแบบนี้ มันมีหลายปัจจัย ไม่ใช่เราเป็นคนแบบนี้ในทุกๆวัน เป็นคนแข็งแบบหน้าบึ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันไม่มีหรอก คนเราเป็นมนุษย์ต้องมีหลากหลายอารมณ์ หลากหลายความรู้สึก มันขึ้นอยู่กับปัจจัย แต่โมเชื่อว่าโมเป็นมิตรมากกว่าที่คิดจริงๆ ถ้ารู้จักโม สำหรับสถานะหัวใจก็กลับมาโสดอีกครั้ง มันเป็นเรื่องธรรมดาของความสัมพันธ์ ตอนนี้โมโอเคค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยโสด แล้วก็ปกติทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดอยู่แล้ว ตอนนี้มีความสุขกับปัจจุบัน ไม่ได้เหงาอะไร มีกิจกรรมเยอะเลย ตอนนี้ค่อนข้างยุ่งด้วยค่ะ มุมมองความรักตอนนี้เราโตขึ้น เลยมีการจัดอันดับในชีวิต เปลี่ยนไปตามวัย มีหลายเรื่องให้โฟกัส ความรักเลยไม่ใช่อันดับหนึ่งในชีวิตณตอนนี้ โมยังสนุกกับการทำงานมาก ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับสาวโมด้วยนะคะ